โอ้ไปโค้ง
โอ้ ตอนนี้ถ่ายวิดีโอนะคะ
นี่ค่ะ
อีโมมาจากไหนคะ
ตอนที่มันรักจริงมันมาไม่
มาจากบ้าน
ตอนเธอมาทิ้ง คนมันรัก
แป้งกูถ่ายไม่ดีเลย
มึงไปทำอะไรไปเที่ยว
เออ เดี๋ยวนะ
ตอนนี้จะไปทุ่งแสลงหลวงนะคะ
รู้จักไหม
ตอนนี้ครบแล้วค่ะ
ไม่ที่มันไปเพราะว่า
ไปเพราะว่าได้ตั๋วเครื่องบินมาฟรีไปกลับมันก็เลยไป
ใคร
ที่
โหลดอยู่เหรอ
ไปไหนพี่มึงได้ตั๋วเครื่องบินมาจากไหน
อันฟังเพลงของตัวเองไปก่อนก็ได้
หนึ่งทำไมถึงอยากฟังเพลงเศร้า
ฟังแล้วมันกินใจ
เพราะมันอกหัก
งอ
เละ
ไม่ได้อกหัก อ่ะทายคนอื่น
อ๋อถ่ายทางนี้
ๆ ไม่ไหม
ไม่สนใจ
แว่น
เราไม่สนใจ
อะไรนะ หาช็อกไม่ได้
อีนิลาคะอีจิลิสเป็นยังไงบ้างคะ
จะกะจะไม่คุยกับกูเลยใช่ไหม
ทิ้งมันมาใครเลี้ยงคะ
โอ๊ย
เราไม่สนใจ
คุยมึงให้กูคุยอะไรอีโม
เพลงอะไรนี่
เราจะไม่สนใจ
อีนี่กูได้วิดีโอ
เศร้าแท้
แรงมาทาย
หนูเล็กวิดีโอเด้เพราะเด็กเขากองกับเขาน่ะนะ
โทรถามกู ทำไม
บอกเบสเปิดเสียงให้หน่อยไม่ได้ยิน
โทร
เปิดแล้ว
กูรับเลยอะไรวะกูซูเนาะ
สุดแล้วเนี่ย
ต้องให้อีเบฟเป็นพิธีกรถ่ายวิดีโอ
มึงโทรมาทำไม มาบ้าโทรมาถามดูถู
เออ
สุดแล้ว
อีแป้งถ่ายกูเดี๋ยวนี้เดี๋ยวกูไม่ได้เข้ากล้องกับเพื่อนๆ
มึงว่าเดี๋ยวไปเลยมันเห็นให้มึงถึงดาลายขึ้น อย่างนี้แหละชอบ
หนึ่งหูฟังอยู่กับ
สวัสดี
นี่ลามางี้
มึงปะ
ค่ะ
มันมาก
ใช่
เรากำลังจะไปทุ่งแสลงหลวง
ในกระเป๋าหนูเล็ก
เร็วเร็ว
ใช่ไหมคะอีโม
ขึ้นเขาแล้ว
อันนี้เป็น อันนี้เป็นมือปิดประตู ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเขาแล้วนะคะ
สลิป
กูไม่ได้เป็นมือปิดประตูอีห่า
เจสซี่แม็ก
มึงถ่ายโค้งเร็วถ่ายโค้ง
กี้
นี่เป็นงออันตรายนะคะ
โอ้ยอยู่ฟังเถอะเพราะว่า
ฟังเพลงของเบสเลยซากเกิน
เพลงอื่นเพลงอื่น
มันเป็นแค่ส่วนนิด
ไม่นี่มันฟังยูทูบไง
ไม่มีเพลงอื่นเหรอ
ค่ะ
วิภูเขา
เพลงเบนแหละ
มาอีแป้งหรือกูถ่ายภูเขา
ยังยังไม่เคยเห็นเนาะ แล้วเขาไปตัดต่อเนาะตัดต่อออก
โอ๊ย
อยู่หัวไอ้แป้งก็มีมึงไม่เห็นเหรอ เพราะดีอ่ะ
มึงอย่าเล่นมีเดีย
อู้
อุ้ยเขาบอกว่าทางจะขึ้นเนินอีโม มึงเกิดดูปะ
อืม
มึงเมื่อยปะมึงนั่งรถมาจากสารคาม เอ้ยไม่ใช่จากกาฬสินธุ์
แค่ขึ้นกูก็วินแล้ว
เออ
เพื่อนๆคะกรุณานั่งนิ่งๆนะคะ
อีกประมาณสี่สิบกว่าโล
เราอยากอ้วก โอ้
เงาะ
มันแค่นี้เดียวเองนะ
โค้งที่สองค่ะ
เราอยากอ้วก
โค้งที่สามค่ะ
เอามึงเมารถเหรอ
ประมาณร้อยกว่าโค้งเลยแหละ
เหรอ กูรับก่อนค่ะ
มียา มียาไหม
กูมียาแก้อ้วนเลยแต่
ตอนแรกอะว่าจะซื้อแล้ว แต่ทีนี้กูไม่มีตังค์ก็เลยช่างใครช่างมันเพราะกูไม่เมา
ไม่เป็นไรหรอกมึง
เอาไหมอะมียาแก้แพ้เอาไม่เป็นไรค่ะ
ยังค่ะยังไม่เมาค่ะพี่ อีกสักนิด
ดูทางข้างหน้านะแค่สวยมากเลย
เดี๋ยวกูจะชี้ให้ดูตรงที่เขา
จะอ้วกแล้วก็
เขาอ่าอะไรนะ ถ่ายโฆษณายามาฮ่ารถมอไซค์อีเจ
เขาอยู่ใกล้ๆ
แป้งเอา
แล้วเดี๋ยว
ข้างล่าง
ไปถ่ายฝั่งนู้นไหม
เฮ้ย
พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินอะมันยังไม่สวย
หิวน้ำอ่ะ อยู่ด้านหลังอยู่ด้านหลัง
ขอ ขอน้ำหน่อย
รู้สึกหูเริ่มอื้นแล้วนะคะ
รู้สึกค่ะ
มันแค่เสี้ยวเองนะมึง
อุ้ยแป้งถ่ายรูปเร็วงามงาม
อ่ะกินน้ำแล้วก็กลืนน้ำลายไป
มันแค่เสี้ยวเองนะ
จ๋า
ถ่ายรูปเร็ว
เปิดหน้าต่างเหรอ
เลอะเลอะเราปิดแอร์ไหม
น่า
เพื่อนเพื่อนปิดแอร์เปิดหน้าต่างไหมลมเย็นดีนะ
อย่าเลย